สวัสดีค่ะ FC ของช่องลอตเตอรี่พารวยเนาะจ้ะเนาะสวัสดีทุกๆท่านนะคะFC เก่า FC ใหม่เนาะจ้ะเนาะนะคะ จั่งใดยายก็ฝากนี่เด้อจ้ะเด้อนะคะ ขอกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปนะคะฝากกดติดตามแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ทุกๆการติดตามนะคะของ FC ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เพิ่นแวะเวียนเข้ามาเบิ่งคลิปยายเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แต่ว่าก็อย่าลืมอย่าหลงกดติดตามให้ยายนำแน่จ้า เฮามาเริ่มกันที่ของแอดเกนะคะ เพิ่นให้เลขบนนะคะ เพิ่นเน้นบน2โต2หลักนะคะ หลัก8กับหลัก5นะคะ บนเพิ่นว่า เพิ่นก็ให้เฮามา <coughs> 2โต แต่ว่าการจับคู่ยายเป็นคนจับคู่ให้เองนะคะยายจับมาให้มันก็สิมี 80 81 83 85 87 89 05 15 25 35 55 75 95 นะคะยายจับคู่ชุดให้นะคะ เพื่อง่ายเนาะในการพินิจพิจารณานะคะ แต่หลักๆเพิ่นให้มาคือหลัก 8 กับหลัก5นะคะ เป็นบน เน้นล่างนิดนึงเนี่ยเด้อจ้ะเด้อ ถัดมานี่ยังคงเป็นของเอสเกอยู่คือเก่านะคะแต่เพิ่นให้ล่างมานะคะ หลัก5และก็หลัก2นะคะ เน้นล่างนะคะเฮากะ ขอบนไว้จักนิดนึงเด้อจ้ะเด้อนะคะ คู่ชุดยายก็จับให้มาแบบ คือเก่านะคะ เป็น 50 51 53 55 57 59 20 21 23 25 27 29นะคะ ยายจับมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แต่เพิ่นเน้นล่างอย่าลืมเด้อเฮาก็จงบนไว้แน่นะคะ จงบนไว้แน่ เป็นหาบนเป็น2บนจักนิดนึงนะคะกันความผิดพลาด หรือบ่เฮาก็อาจได้2เด้งก็ได้เนาะแม่นบ่คะ อันนึงออกบน อันนึงออกล่างเนาะจ้ะเนาะ ถัดกันมานี่เพิ่นบอกว่าเป็นของสายทหารนะคะ เพิ่นน่ะเป็นของสายทหารเฮาก็บ่ฮู้เนาะนะคะยายเองก็บ่ฮู้ดอก แต่ยายว่าเลขเก่ามันมาแรงนะคะ เลขเก่ามันมาแรงยายก็เลยเอามาให้เป็นแนวทางสำหรับท่านที่มักเลขเก่า และก็มักน้อยชุดนะคะ มันมี2992กับ9779นะคะก็ถือว่า2โตไปกลับมันก็สิเป็น4โตเนาะจ้ะเนาะนะคะ บ่ว่าบนบ่ว่าล่างเด้อ ถัดมานี่เป็นของอันนี้เป็นของแอดตีหน่อยนะคะ แอดตีหน่อยเพิ่นให้มานี่เป็น2ชุด ชุดหนึ่งมันสิมี7 4แล้วก็3นะคะ เป็นหลักนะคะ หลัก 7 หลัก 4 หลัก 3 แต่ตัวนี้เพิ่นให้มาสามหลักคือกัน เป็นหลัก 9 หลัก 0 แล้วก็หลัก 1 นะคะ พร้อมคู่ชุดมา หลัก 9 ก็สิมี 93 94 95 96 97 หลัก 0 ก็สิมี 03 04 05 06 07 หลัก 1 ก็สิมี 13 14 15 16 17 นะคะ ให้มาเทิงหลัก แล้วก็ให้มาคู่ชุดนะคะ แล้วก็เป็นบนเป็นล่างนะคะ อย่าลืมบนล่างนะคะ อย่าลืมตัวนี้นะคะ กันความผิดพลาดไว้ สิได้บ่ต้องเสียใจนำก้นเนาะ ถัดกันมานี่เป็นของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นะคะ อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่โดยปกติเพิ่นสิให้เฮามาเป็นหลัก เพิ่นให้เฮามาหลัก 6 กับหลัก 9 นะคะ FC อย่าลืมนะคะ หลัก 6 กับหลัก 9 แต่มาอันนี้เพิ่นจับคู่ให้เฮามาทั้งหมดน่ะ มันมีอยู่สี่คู่ มันมี 06 39 50 91 นะคะ สี่คู่ก็อย่าลืมไปกลับนำนะคะ ถัดกันมานี่ของแอดพฤหัสนะคะ ของแอดพฤหัส บางอันเพิ่นก็สิให้เฮามาหลัก 2 กับหลัก 3 นะคะ บางอันเพิ่นให้เฮามาเน้น 5 บน เพิ่นให้เน้น 5 บนเนาะ เฮาก็หาบนหาล่างนะคะ พอมารอบนี้เพิ่นให้มาเป็น 53 กับ 52 นะคะ ให้มาเฮาสองชุด 53 52 สองชุดนะคะ เป็นบนเป็นล่าง ถัดกันมานี่ บ่ว่าสิเป็นหลัก 10 หลักหน่วย แต่เป็นล่างของแอดล้านนา เฮาก็เน้นบนนะคะ 10 หน่วยบนล่างนะคะ เพิ่นให้เฮามาคือหลัก 0 กับหลัก 2 คู่ชุดนี้ยายจับให้เลยนะคะ สำหรับง่ายต่อการพินิจพิจารณานำไปใช้ ยายก็จับให้ก็สิมี 00 01 03 05 07 09 20 21 23 25 27 29 นะคะ มันสิมีอยู่สองคู่ชุดนะคะ คู่ชุดที่เป็น 0 กับคู่ชุดที่เป็น 2 นะคะ ของแอดล้านนา 10 หน่วยล่าง เพิ่นเน้นมา แต่เฮาก็เฮ็ดเป็น 10 หน่วยล่างและก็บนนะคะ เผื่อไว้นิดนึงนะคะ เผื่อไว้นิดนึง คู่ชุดกะเลือกนำไปใช้ได้เลย พิจารณาก่อนนำไปนะคะ ถัดกันมานี่เป็นเลขของแอดรวยนะคะ เลขของแอดรวย งวดวันที่ 31 กรกฎาเนาะ เพิ่นให้เฮามาสองหลัก คือหลัก 3 กับหลัก 6 นะคะ 31 กรกฎา หลัก 3 กับหลัก 6 คู่ชุดนี้ยายจับให้มาก็สิมี 30 31 33 35 37 39 60 61 63 65 67 69 นะคะ อันนี้เป็นคู่ชุดที่ยังบ่ทันได้กลับนะคะ FC สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะก็อย่าลืมโตกลับนะคะ อย่าลืมเป็นบนเป็นล่างนะคะเฮ็ดเป็นบนเป็นล่างไว้จักอย่างละเสมอก็ได้นะคะเป็นยามถืกมากก็สิเป็นถืกรางวัลที่ 1ถืกเลขท้าย2โตวนะคะ ถัดมานี่เป็นลาภผลพูนทวี ลาภผลพูนทวีงวดวันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ เพิ่นให้มาหลัก 1 หลัก 2 หลัก 7 แล้วคู่ชุดของเพิ่นสิมี 14 15 19 24 25 29 74 75 79 ของเพิ่นสิได้ประมาณนี้ บาดนี้อันนี้เป็นของยายเฮ็ดให้มานะคะฝั่งขวามือนี่เป็นยายจับคู่ชุดมาให้แล้วเรียบร้อยก็มี 10 11 13 15 17 19 20 21 23 25 27 29 70 71 73 75 77 79 นะคะเฉพาะเลขคี่สิมีเลขเป๋านะคะ 11 กับ 77 นะคะก็สิเป็นเลขเป๋าเนาะจ้ะเนาะถัดกันมานี่เป็นเลขแนวทางนะคะ เลขแนวทางก็สิมี 11 13 15 17 19 10 33 35 37 39 30 55 57 59 50 77 79 70 99 90 นะคะสำหรับแนวทางเลขคี่นะคะ แนวทางตัวนี้นะคะคันมักก็เก็บไว้ได้เลยนะคะ สามารถใช้ได้ เอาไปเทียบเคียงกับตัวเลขที่เราได้มานะคะเราได้เลขหลักคี่นะคะ ที่เป็นหลักคี่มาบ่ว่าสิเป็นหลัก 1 หลัก 3 หลัก 5 หลัก 7 หลัก 9 หลัก 0 นะคะ เอามาเทียบเคียงแล้วก็คัดออกจากนี้ได้เลยนะคะ สามารถนำไปใช้ได้นะคะที่ผ่านมาน่ะก็ถือว่าความแม่นยำนะคะ ของเพิ่นก็คักอยู่นะคะ ถัดมาอีกเลขตัวนี้คือ 579 นะคะ เป็นเลขที่ออกบ่อยมาก 579 นะคะสิออกบ่อยมากเลย เพียงแต่งวดสิมานี่หลักห้าเนาะเอ้ยงวดที่ผ่านมาหลักห้านี่ไปออกเป็นห้าหลักร้อยนะคะ ไปออกเป็น 5 หลักร้อย เพราะฉะนั้นงวดนี้สามตัวนี้มันต้องกลับมาแน่ๆ นะคะ ยายก็เลยจับคู่ให้เป็น 50 51 53 55 57 59 70 71 73 75 77 79 90 91 93 95 97 99 นะคะ เป็นแนวทางนะคะ FC สามารถเก็บไว้นะคะ เก็บไว้ถ้าเบิ่งก็ได้นะคะ ก่อนสิเอาไปใช้นะคะ พินิจพิจารณาก่อนนะคะ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเนาะ เป็นแค่แนวทางนะคะ ที่ยายเอามาให้เบิ่งเนาะ ยายเห็นว่า เออ มันงามนะคะ แล้วมันก็ออกตลอดเนาะ อันนี้เป็นเลขวันจันทร์นะคะ เลขวันจันทร์สิเป็นเลขคู่ทั้งหมดเลย 0468 เป็นเลขวันจันทร์ เป็นเลขคู่ทั้งหมด ยายก็เลยเอาเลขคี่นะคะ มาจับใส่ ยายสิบ่เอาเลขคู่กับเลขคู่จับใส่กันนะคะ ยายพลาดหว่าง 6226 ก็หั้นแค่งวดเดียวนะคะ ยายคิดว่ามันคือสิบ่ออกเลขคู่กับเลขคู่นำกันอีก มันต้องออกเลขคู่จับกับเลขคี่นะคะ อันนี้คือความคิดของยายเนาะนะคะ ยายก็เลยเอามาเป็นแนวทางนะคะ มันต้องมีสักคู่หนึ่งที่อยู่ในนี้นะคะ เพราะฉะนั้น FC ก็พินิจพิจารณานะคะ ก่อนนำไปใช้เด้อจ้ะเด้อนะคะ แนวทางนะคะ แนวทาง จั่งใดยายก็ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ ฝากขอกำลังแรงใจนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้ะเด้อนะคะ พินิจพิจารณาให้ดีก่อนนำไปใช้นะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ เจอกันคลิปหน้านะคะ